สวัสดีครับ นับตั้งแต่ก่อกำเนิดขึ้นมาในปี 2002 Elimination Chamber ก็กลายเป็นแมตช์ขาประจำของ WWE ก่อนจะแยกมามีศึกใหญ่เป็นของตัวเองในปัจจุบัน แมตช์ Elimination Chamber คือการนำจุดเด่นของแมตช์ดังๆ อย่าง Hell in a Cell Royal Rumble แมตช์แท็กทีมประเพณีของศึก Survivor Series แล้วก็ War Game มารวมเข้าด้วยกัน จึงไม่แปลกครับที่จะได้รับความนิยมสูง ตลอดเวลากว่า 2 ทศวรรษที่ผ่านมา มีนักมวยปล้ำจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ที่เคยขึ้นปล้ำในแมตช์ Elimination Chamber ซึ่งแต่ละคนก็ทำผลงานได้ออกมาดีมากน้อยแตกต่างกันไป และก่อนที่ศึกนี้จะเกิดขึ้นที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในปีนี้ วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนไปตรวจสอบสถิติกันสักหน่อย ว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา นักมวยปล้ำคนไหนกันนะ คือเจ้าแห่งแมตช์ Elimination Chamber เรียกว่าแมตช์นี้คือขนมกรุบสำหรับพวกเขาเลย และนี่คือ 5 นักมวยปล้ำโคตรเทพในแมตช์ Elimination Chamber ครับ ต่อไปขอเรียกสั้นๆว่า Chamber นะครับ ไม่ไหวจะลิ้นพัน Chris Jericho พี่โก้คือนักมวยปล้ำที่มีประสบการณ์ใน Chamber ในโชกโชนที่สุดก็ว่าได้ พอผ่านการปล้ำในแมตช์นี้มาแล้วถึง 8 ครั้ง เรียกว่ามากกว่าใครเพื่อนเลย แต่ก็ยังมีนักมวยปล้ำอีกคนนะครับที่ขึ้นปล้ำเท่ากัน นั่นก็คือแรนดี้ออร์ตัน แต่ 2 คนนี้ต่างกันหน่อยนึง ตรงที่พี่โก้เข้าร่วมแมตช์เปิดซิงเมื่อปี 2002 ด้วยครับ แม้จะขึ้นปล้ำมากกว่าชาวบ้านชาวช่อง แต่พี่โก้กับพี่แย้กลับเคยชนะในแมตช์ Chamber แค่คนละครั้งเท่านั้นเอง โดยชัยชนะของพี่โก้เกิดขึ้นในปี 2010 ซึ่งทำให้พี่โก้กลายเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทคนใหม่ด้วย มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะงงว่าในเมื่อสถิติของพี่โก้กับพี่แย้จะเท่ากันสักขนาดนี้ ทำไมพี่แย้ถึงไม่ติดอันดับด้วยล่ะ นั่นก็เพราะว่าพี่โก้กำจัดคู่ต่อสู้ได้มากกว่าครับ ตลอดเวลา 20 ปีที่แมตช์นี้กำเนิดขึ้นมา พี่โก้คือนักมวยปล้ำเพียงคนเดียว ที่เอาคู่ต่อสู้ออกจากแมตช์ได้ถึงเลข 2 หลัก หรือก็คือ 10 คนนั่นเองครับ โดยมี Triple H เนี่ยตามมาห่างๆด้วยจำนวน 7 คน เชื่อว่าสถิติของพี่โก้น่าจะยังไม่ถูกทำลายในเร็วๆนี้ แต่จากการที่เล่นย้ายไปอยู่กับสมาคมคู่แข่งอย่าง AEW สถิติของพี่โก้ก็ไม่น่าจะอายุยืนสักเท่าไหร่ว่าไหมครับ Edge เปิดซิงขึ้นปล้ำใน Chamber ครั้งแรกเมื่อปี 2005 แต่ไม่ชนะนะครับ หลังจากนั้นก็ขึ้นปล้ำแมตช์นี้อีก 3 ครั้งในช่วงเวลา 2 ปี โดยชนะไปได้ถึง 2 ครั้งเลย ไม่เทพก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วเนี่ย นอกจากนี้ Edge ก็ยังเป็นนักมวยปล้ำเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ขึ้นปล้ำ Chamber 2 แมตช์ในคืนเดียว ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปี 2009 ปีนั้น Edge ต้องออกมาป้องกันแชมป์ WWE ใน Chamber ตอนต้นรายการ แต่ช็อกครับ โดนจับกดออกจากแมตช์ไปตั้งแต่ 3 นาทีแรก ก่อนที่ Edge จะออกมาป่วนแมตช์ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทใน Chamber ช่วงท้ายรายการ ซึ่งจริงๆแล้ว Edge ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับแมตช์นี้เลยนะครับ แต่อยู่ๆก็ออกมากระทืบโคฟี่คิงสตันสมอบกระแตตุ๋ย แล้วเอาตัวเองเข้าไปปล้ำในแมตช์แทนดื้อๆ ก่อนจะกลายเป็นผู้ชนะคว้าแชมป์ปิดโชว์ไปเฉยเลย ครั้งล่าสุดคือในปี 2011 Edge ขึ้นปล้ำใน Chamber เพื่อป้องกันแชมป์โลกเฮฟวีเวท ซึ่ง Edge ก็เป็นฝ่ายชนะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้นะครับ หลังจากนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่า Edge จะยังมีโอกาสร่วมปล้ำในแมตช์นี้อีกหรือเปล่า ลืมบอกไปว่าจากการขึ้นปล้ำทั้งหมด 4 ครั้ง Edge เอาคู่ต่อสู้ออกไปได้ 4 คนนะครับ John Cena จากการรับหน้าที่เป็นหน้าตาให้กับสมาคมนานนับ 10 ปี ไม่แปลกเลยครับ ที่ John Cena จะติดอันดับกับเขาด้วย โดยซีน่าขึ้นปล้ำใน Chamber ครั้งแรกเมื่อปี 2006 และแม้ว่าจะเป็นการขึ้นปล้ำแบบเปิดซิง แต่ซีน่าก็เก็บชัยชนะได้ทันที จากการขึ้นปล้ำทั้งหมด 7 ครั้งในเวลา 11 ปี ซีน่าสามารถเอาคู่ต่อสู้ออกจากแมตช์ไปได้ 5 คน และคว้าชัยไปได้ถึง 3 ครั้ง ซึ่งชัยชนะที่ได้มาก็มาจากเงื่อนไขที่ต่างกันไป ทั้งป้องกันแชมป์ ทั้งคว้าแชมป์ หรือได้สิทธิ์ชิงแชมป์ใน WrestleMania เรียกว่าได้หมดท่าสดชื่น แต่มันมีแต่ครับ แม้ว่าซีน่าจะชนะแบบมีแชมป์ติดมือออกจากแมตช์2ครั้ง แต่ 2 ครั้งที่ว่าซีน่าก็ไม่ได้เป็นแชมป์ปิดโชว์นะครับ เพราะต้องป้องกันแชมป์แบบอ่อนระหวยโรยแรงต่อจากนั้นทันที ทั้งการโดน Edge ออกมาใช้กระเป๋า Money in the Bank ในปี 2006 และป่าวินที่พาบาทิสต้าออกมาชิงแชมป์ในปี 2010 จริงๆของ Edge เนี่ยป่าวินก็พาออกมานะ จากสถานะสตาร์พาร์ทไทม์ในปัจจุบันแบบเน้นงานดาราเป็นหลัก โอกาสในการกลับมาปล้ำใน Chamber ของซีน่าก็น่าจะเหลือน้อยมากๆ จนถึงขั้นไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้วล่ะครับ Daniel Bryan แม้จะถูกมองว่าเป็นนักมวยปล้ำ underdog หรือพวกตัวเล็กประสบความสำเร็จยาก แต่สถิติใน Chamber ของพี่แพ้สวนทางกับสิ่งที่ว่ามาเลยนะครับ โดยพี่แพ้คว้าชัยชนะ พร้อมกับป้องกันแชมป์โลกเฮฟวีเวทได้ทันที ตั้งแต่ขึ้นปล้ำครั้งแรกเมื่อปี 2012 พี่แพ้ขึ้นปล้ำใน Chamber ไปทั้งหมด 5 ครั้งในระยะเวลา 9 ปี ซึ่งถ้าคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าพี่แพ้มี win rate ที่สูงมาก คือ 60% เลยนะครับ คือเป็นรองแค่นักมวยปล้ำในข้อถัดไปแค่คนเดียวเท่านั้น แต่จะเป็นใครเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน แม้จะถูกมองว่าเป็นนักมวยปล้ำ underdog แต่เมื่อใดก็ตามที่พี่แพ้ถือแชมป์เข้าไปป้องกันใน Chamber พี่แพ้จะกลับออกมาพร้อมแชมป์เส้นนั้นเสมอครับ โดยพี่แพ้เคยป้องกันแชมป์โลกไปทั้งหมด 2 ครั้ง ก็ประสบความสำเร็จทั้ง 2 ครั้ง เก็บชัยชนะแบบไร้พ่าย 100% แม้ว่าอายุอานามจะยังไม่เยอะ แต่ปัจจุบันพี่แพ้ได้ย้ายข้ามฟากไปปล้ำกับ AEW ในชื่อเดิมอย่างไบรอัน แดเนียลสันแล้วนะครับ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้นก็อย่าเพิ่งถอดใจกันไปซะก่อน เพราะใช่ว่าโอกาสกลับมาปล้ำใน Chamber ของพี่แพ้จะหมดไปแล้วซะทีเดียว Triple H นักมวยปล้ำผู้ที่เป็นเจ้าแห่ง Chamber จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Triple H เพราะคงไม่มีใครจะช่ำชองไปกว่าคนที่คิดค้นมันขึ้นมาจริงไหมครับ แม้ว่าตามบทบาททางหน้าจอเอริกบิชอปจะเป็นคนออกมานำเสนอแมตช์นี้ต่อสายตาประชาชี แต่คนที่เป็นต้นไอเดียทำให้แมตช์นี้ก่อกำเนิดขึ้นมา ก็คือพี่ลูกเขยนั่นเองครับ พี่ลูกเขยคือ1ใน 6 นักมวยปล้ำที่ร่วมปล้ำในแมตช์เปิดซิงเมื่อปี 2002 หลังจากนั้นก็ร่วมปล้ำอีก 5 ครั้ง เบ็ดเสร็จเป็นทั้งหมด 6 ครั้งในระยะเวลา 8 ปี กำจัดคู่ต่อสู้ไปได้ 7 คน โดยพี่ลูกเขยก็เป็นนักมวยปล้ำที่คว้าชัยชนะใน Chamber ได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยจำนวน 4 ครั้งด้วยกันครับ นอกจากสถิติคว้าชัยชนะได้มากที่สุดแล้วนะครับ พี่ลูกเขยยังเป็นคนที่ขึ้นปล้ำในแมตช์นี้นานที่สุดต่อการปล้ำ1ครั้งด้วยนะครับ โดยเกิดขึ้นในแมตช์เปิดซิงเมื่อปี 2002 เพราะวันนั้นพี่ลูกเขยขึ้นปล้ำเป็น 2 คนแรก และอยู่จนเป็น 2 คนสุดท้ายกับปาชอน ก่อนจะเป็นฝ่ายพ่ายไปในเวลา 39 นาทีฝ่าๆสถานการณ์ล่าสุดของพี่ลูกเขยในสมาคมต้องบอกว่าไม่ดีเอาซะเลยนะครับ เพราะหลังจากที่มีปัญหาสุขภาพจนต้องหายไปพักรักษาตัว บรรดาลูกเด็กเล็กแดงที่อุตส่าห์ฟูมฟักมากับมือ รวมถึงสมุนซ้ายขวาใน NXT ก็โดนเป่าวินแจกซองขาวจนเรียบ ทำให้แม้จะมีตำแหน่งใหญ่โต แต่บอกไม่ได้เลยครับ ว่าอำนาจจริงๆในมือของพี่ลูกเขยในตอนนี้มีเหลืออยู่เท่าไหร่ และนี่คือ 5 นักมวยปล้ำโคตรเทพในแมตช์ Elimination Chamber ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ จากการลองเทียบเวลา on air ในปีนี้ก็พบว่าศึก Elimination Chamber จะฉายในเวลาเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ตามเวลาบ้านเรา คือเป็นช่วงคืนวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์ ไม่งงกันใช่ไหม เลยอยากถามว่าจะมีใครอยู่ดูบ้างไหม งานนี้จบตี 3ตี 4ต้องมีอะ เรียกว่าจบยันหว่างแข่งกับ The Ghost เลย คือเอาจริงๆ แมตช์ใน Chamber มันก็มีแต่ตัวดีๆโคตรน่าดูเลยนะ แต่อีกใจก็คิดๆนะ ว่ามันจะคุ้มค่าต่อการถ่างตารอดูหรือเปล่า เพราะสมมติว่าถ้าอุตส่าห์รอดู เราผลมันออกมาเหมือนศึก Royal Rumble นี่โคตรเคืองเลยนะ เลยอยากถามว่าจะมีใครอยู่ดูกันไหม จะได้มาไลฟ์ หรือว่าตัวใครตัวมันไปก่อน แล้วค่อยเจอกันใหม่ในศึกหน้าที่เวลาโอเคกว่านี้ ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ